โทรศัพท์เองดังอะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ
โทรศัพท์มันอันนั้นไหนมันพี่ไม่ดูบอก
หืม
อันที่เพลบอกว่า อันที่พี่บอกว่าโทรศัพท์เพลสั่นแล้วอะ
ตำกุ้งกินนะครับวันนี้
มันเป็นอันนั้นโต๊ะลูกอะไรเข้ามา
โอ้
ปลามันไม่สด เอามาให้ทำปลาต้มเลย
พร้อมแล้ววันนี้ไปตรงไหนดี
มันก็เลยเละเทะ
อิ่มยัง
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
หรือจะพอสำนี เอ้าใครมาเปิดอะไรไว้
แค่เครื่องโดนโคลนไปแล้ว
เปิดไว้นะ
แล้วพี่เปิดไป
ตัวนี้จะเป็นรุ่น หลังรถผมนะ พวกเหล็กพวกอะไรอะรุ่นของพี่เก่งนะนี่ เนาะ รุ่นเดียวกับของพี่เก่ง ตัวเนี้ย ไม่ใช่ อย่าไปขอ ใส่ยางใหญ่เลยอะ ตอน ขอบ18เลย ก็มีสภาพอยู่สวยเลย อ๋อ ไม่ค่อยได้ขับนะ ในรถผมขับทุกวันนะ ออกงานทุกวัน นี่มีสติ๊กเกอร์ด้วยนี่
จริงครับ
สีนี้มันสวยจริงๆนะครับสีเขียว เขียวใบตอง แก้วเลย
ทันนะ เออโยกตัวนี้โยกตัวเก็บเออไป
แล้วอะไร การ ใครเล่นเมื่อวานนะ โอ้เลยลัง เล่นสงกรานต์หน้าบ้าน วันนี้เล่นหน้าบ้านก็พอมั้ง
เก็บไป โดนละโอ้ยมือจะไปเลยนะ
เล่นเนาะ
โอ้ยจะนับแม่งจะนับนี่คืนจะเลย
เขาปล่อยให้อันนี้แล้ว แต่กิเมียนกดแต่แค่นี้
ก็คือเกิด บอลปันนะ ลิงยังคือเดิมเหรอ
เนี่ยนะเห็นทำใจเที่ยวแต่ ต่อยไหม ไปนั่งกิน หมดสัก500กลับคืน <laughs> ให้กี้เลี้ยง กี้ต่างเจริญ
เจ๊ ป้า
ป้า
เจ๊อาป้าป้าคืออาป้า
ป้า เจอไหม ลุงแชมป์มาน่ะ
ไหน
ตอนนั้นน่ะ
ลุงแชมป์โมโห ไปทำแบบที่ ไปไหม
ลุงแชมป์ ที่ขับรถมา เห็นตักน้ำรอแมว
<laughs> มันโม ตะวันเซนเลย
คือไง คือเมียนโม เอ้ยจักเอา
บางเปียกหรอสายมาเติมหน้าเติมใน เปียกมาเล่นจะได้
โอ้ก็อ้ำ ปะจะเอาโอ้ยังไปเกียเรา น้อง เหนียวทำลายเลยจมูกตื้อลาเต้ มอเตอร์ไซค์เนาะ เรื่อยๆโอ้ย
เต่าบ่อน้อง
แล้วพ่อไอตอนไป ลำดวนในตอนนั้นอ่ะ จี
ไปไหมเดี๋ยวโทรตาม เที่ยวไหมจ๊ะ
ใคร
ลุงอ่ะตามไปไหม
โอ้
หา
หมดได้ โอ้
เอาเกียร์เกียร์ด้วยเอาเกียร์
ตบเตี้ยดิ
เอ๋เรา
ฟิล์มคลิปอันนี้ ฟิล์มคลิปเออ อะไร
เช็ดรถหน่อยดิ เช็ดฝุ่น
ไปแล้ว
สวยสู้คันนู้นไม่ได้
สีไหมเนาะ
<laughs>
ที่สีเก่าเนาะ
เอาใครล็อก นี่มันมีฝุ่นไงเช็ด
คือบัง
เดี๋ยวเอาผ้าในรถเช็ด
แปรงฟันไม่ได้หรอพี่ ปากเองเนี่ยมันกินไอ้นั่นหมดพี่บอกเองไม่แปรงฟัน
ลงกินพันที่
มีองค์โน้นใน
ต้องชุบน้ำไหมต้องนะ
กันนะ
ชุบ
จุดแล้วหมดปีเลยว่ะไอ้ จุดจะได้ปะ
เนื้อน้ำตาล
ปากนั่นแหละ
เราเช็ดนะครับวันนี้จะพาเราไป เลาะ สงกรานต์หน่อย ไปหาเล่นน้ำ
คือจบเลย
เจ้าโซย เอาถังขึ้นรถเลย ถังในห้องน้ำ
ขึ้นทำไม
เที่ยว
เที่ยวแล้วเอาขึ้นทำไม
เอาแล้วจะได้น้ำที่ไหนสาดเขา
บอกว่าตกน้ำเรื่องน้
<laughs>
อย่าโอเวอร์อย่าโอเวอร์ร้อนมันข้างหลังรถมัน ไอ้นั่น
เขาให้นั่งแล้ว
เดี๋ยวลูกมือ ตก
เอา
รถตกราง
ก็ขับช้าๆใครจะไปขับเร็วเนาะ
มีแต่ลูกดี สาดออกไปข้างนอกเขาไม่ให้สาดแบบนั้นนะ
<laughs> อะไรก็จับอะไรก็จับ
ำต้องเล่นแล้ว
จับไปให้หมดเลย
อยากไปคุยที่เดิม เมื่อก็จากน้ำ เริ่ม
เช็ดก่อนครับ
กางเกงด้านในครับพ่อ
ครับ
มานี่ดิ นี่แหละกางเกงที่ใส่ที่เจอหรอ
เกงอะไร
มาเช้าเลย
ล้อนี่มันเอาไปทำสีได้หรือเปล่านี่ มันยังดูสวยอยู่ครับผมไม่อยากเปลี่ยน อยาก แบบ เอาไป เคลือบสีใหม่
เอาขึ้นดี มันมีไฟวิ่งเลย เขา ผสมผสมมาแล้วก็ผสมอีกหนึ่งเขาผสมไปรอบนึงเขาผสมไปรอบไหน ฮานอต ล้อเสียงวิ่ง โลโล
เนี่ยข้างในครับ ข้างในมันสึกหมด
ไฮโล
มันก่อนนะ มุมครับ มันจะเป็นเฉพาะมุมอะ
เสือ บิ๊กมัม
มุมครับ เวลาตีโค้งหรือเปล่า มันกินแต่ข้างในครับ
โอ้
ผมว่าจะสับยางนะ
หมดโลกเลย
สับฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งโน้น
ยังว่า
รถคันนี้เหมือนโดนชนมาครับ เขาทำตรงนี้ไม่เนียนเลยนะ เขายิงสีอะไม่เนียนเลย ไม่เป็นไรครับ
ให้ภูมิเรา ตอนยิงภูมิปากปัง
ส่งงวดส่งอะไรเสร็จก็
มันก็ตายเลยบอยภูมิมัน
ผมก็จะเปลี่ยนสีใหม่ครับ
ก็เขาตายภูมิมันตาย
เอาส
เขา
ี
ฆ่าภูมิเพื่อนมันฆ่า
อะไรเนาะ สีน้ำเงินครับ น้ำเงินแก้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ